เอาจริงๆครูเจี๊ยบชอบใช้สีแดงจริงไหม
อ่า อีโก้สูง สูงมาก
เป็นคนไม่ยอมคน
ครูพิษ จริงไหมครูพิษ
ใช่ไม่ค่อยยอมใคร มั่นใจในตัวเอง
มั่นใจมากครับ
อืม
แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาดูถูกตัวเองด้วย
น่า
นี่คือเรื่องสำคัญของสีแดงทำไมต้อง
จริงเหรอ
เลิกใช้ฮะเลิกใช้ฮะ ไปใช้อย่างอื่นนะ อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีอีกแล้วค่ะ
สวัสดีสวัสดีแล้วใช่สวัสดีวันนี้
มา ดูอีกแล้ว วันนี้
เธอไปไหนมา
สวัสดีกัน3 รอบแล้วอ่ะ
โอ้โห เมื่อยมือไปหมดแล้วเนี่ย อ่ะ
อ่ะ EP ต่อไปนะเรื่องสีนี่สำคัญมากมันเคยมีคนพูดบ่อยว่าแบบเกิดวันอังคารควรใช้สีไหนเหมาะ
โอเค
โอเค
อ่าอ่า
วันจันทร์ใช้สีไหนเหมาะอย่างเงี้ยเราจะได้มาถามอาจารย์กันว่าสีอะไรเหมาะกับอะไรยังไง
โอเคโอเค
อ๋ออัน
ใช้
โอเค
นี้
แล้วรวยครูพิษเขาอยากรู้ว่าใช้ใบไหนแล้วจน
ใช่ครับ
เออพอดี
สีไหนใช้แล้วจน
มีเหลือใช้ ใช่ สีเหลือใช้หมด
เพราะงั้นเดี๋ยววันนี้เอาง่ายๆสีเราเรียนเรื่องสีมาตั้งแต่อนุบาลครับครูเราเรียนเรื่อง
อืม อ่า
อืม
สีมาตั้งแต่อนุบาล
ใช่
1วันอาทิตย์สีแดง 2
อ่าอ่า
วันจันทร์จันทร์สี
วันจันทร์สี
โห
เหลืองนาง
เหลือง
โรงเรียนไหนเนี่ย
โอ้โห
บอกให้หยุดเลยสิ
พอ
โอเคหยุด
เออ
พอแล้วโอเคเราจะแบ่งแบบนี้ครับก็
ไม่หยุดอีก
อ่ะ
คือเราจะแบ่งเป็นสีแดงก่อนเราจะไล่ 1
อ่า
อ่ะ
วันอาทิตย์สีแดงนะครับเราจะไล่สีแดงก่อน
อ่าหนึ่งวันที่สีแดง
เออ
สีแดงคือกระเป๋าที่มีลักษณะเป็นสีแดง
อ่า
เคยรู้มาก่อนนะ หยอกหยอกหยอก
ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยวันนี้ทั้งซ้ายทั้งขวา
หยอกอาจารย์เล่น
สงสารอาจารย์
โอเคสีก่อนสีแดงสีแดงสีแดงนะครับ1วันอาทิตย์สีแดงสีแดงจะส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องหน้าตาทางสังคม
อ่าสีแดงฮะ มันจะทำไมฮะ
อืม
อืม
เกียรติยศชื่อเสียง
อืม
อีโก
อืม้
อ่า
คนที่ใช้กระเป๋าสีแดงเป็นคนที่มีอีโก้ด้วยนะ
อืม
อ่า
อีโก้มากๆด้วยแล้ว
อืม
อ่า
ก็ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของเขา
อืมสีแดงใบนั้นครู
อ๋อ
แบบ
พิษนะ
นี้แบบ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 นี้นะง่ายๆเลยคือถ้าเอาแบบความชอบก่อนนะ
อ่าอย่างนี้เลยเนาะอย่างเงี้ย
สมมติว่าคุณครูชอบสีแดงอยากใช้กระเป๋าสีแดงแสดงว่าคุณครูลึกๆแล้วเป็นคนที่มีอีโก้มาก
เอาจริงๆครูเจี๊ยบชอบใช้สีแดง
อ่า อีโก้สูงใช่
แสดงว่าคุณครูเป็นคน
แบบชอบเด่น
แบบเป็นคนมีอีโก้สูงนะ
อืม สูง
ๆจริงไหม
เป็นคนไม่
มาก
ครูพิษ
ยอมคน
จริงไหมครูพิษ
ใช่ไม่ค่อยยอมใคร มั่นใจในตัวเอง
มั่นใจมากครับ
อืม
แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาดูถูกตัวเองด้วย
น่า
นี่คือเรื่องสำคัญของสีแดงทำไมต้อง
จริงเหรอ
เลิกใช้ฮะเลิกใช้ฮะ ไปใช้อย่างอื่นนะฮะ
เลิกใช้ด้วยข้อดีของมันก็คือมันทำให้เขาเจริญแน่นอน
อืม อ่าเห็นไหมฉันเลยเจริญเนี่ยฉันใช้สีแดง
อ่า เจริญ
แต่ก็ต้องทนอะไรบางอย่างหน่อยนะ
อืมฟังอะไรแบบนี้อยู่เรื่อยเลย
โอเค2ไป2บ้างนะครับ
อ่าสีต่อไป
2วันจันทร์สีเหลือง
สีเหลืองอ่า
อ่าสีเหลืองนั่นสดใสเอาจริง
สีเหลืองแล้วก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองสีครีมก็ได้นะครับครู
อ๋อครีมแบบนั้นได้ไหม
สีเหลืองสีครีมครีมแบบนั้นได้ด้วยครับ
เออครีม
ๆอ่ะก็ถือว่าเป็นสีเหลืองเนาะ
สีนี้ สีเหลืองสีทองไม่ใช่โอเคสีเหลืองสีครีมนะครับพวกนี้
อืม อ่าฮะ
ลายดอกลายลูกไม้นะครับพวกนี้ได้ทั้งหมดเลย
อ๋อ ลายลูกไม้
นะครับเป็นสีแนวนี้จะพูดถึง
อืม
ความ สุขสบายในชีวิตนะครับ
อื
แปลว่าเป็น
อืม
ม
คนที่อาจจะชิลๆสบายๆเป็นคน
สุขนิยม
<laughs>
อะไรสุดนิยม
เป็นคนสบายๆอ่ะไม่ซีเรียสไม่เครียดไม่ซีเรียสกับอะไรเขาจะสนใจคนในครอบครัวเสมอแค่นั้นอย่างเดียวนะครับนี่คือสีเหลือง
อ่าชิวชิว อืม อืม อ่าสีเหลือง
ต่อไป
เป็นสีอะไรชมพู
วันพุธสีชมพู
ชมพูโอเคอ๋ออันนี้
เอา
อ๋อมี
สีชมพู
จริงๆครูว่าในตลาด
ชมพู
Brand เนมสีชมพูก็เป็นสีที่แบบผู้หญิงจะชอบเลือกสีนี้นะสีปลอดภัยอ่ะ
อ่า ก็มีหลายโทนไง
อืม
คนจะเข้าใจว่ามันคือความรัก
อ่า
ว่าโอ้ยมันคือความแบบโอ้
อืม
หวาน
หวานนู่นนี่นั่นนะ
ฉ่ำ
แต่จริงๆมันคือความพูดถึงนิสัยเป็นตัวของตัวเองมากครับ
อ๋ออี
นี่ไม่เป็น
อืม
โก้สูงเลย
คนที่แบบว่าเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงแล้วก็เป็นคนที่รักอิสระมากแล้วก็เป็นคนที่
อ่า
ขี้น้อยอกน้อยใจคนที่ใช้กระเป๋าสีชมพูนะครับแล้วก็คนพวกนี้เหมาะสำหรับคนที่รักอิสระชอบเดินทางชอบไปเที่ยวติดเพื่อน
อ่า อ่า
ใช้สีนี้ครับและสีชมพูเป็นสีแห่งโอกาสและชื่อเสียงด้วย
อืม
อืม
คนที่ใช้สีชมพูจะทำให้เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงมาก
อืม
อ๋อ
มีโอกาสโด่งดังได้เลยนะครับ
อ๋อสีชมพู
ใช้กระเป๋าปุ๊บนี่แล้วเดินไปนี่ล้มเลยโค้มเลยเนี่ย
โอ้ หัวแตกดัง
ดังมากใช่สำหรับใครที่ชอบสีชมพูจะรู้เลยว่าตัวเองไม่ใช่คนที่อ่อนหวานแบบสีแน่นอน
อ่า
แต่เป็นคนที่
อืม
อืม
เปรี้ยวแบบเปรี้ยวแน่นอน
เผ็ดเผ็ดฟัน
เผ็ดแน่นอนขึ้นเตียงนี่คือเผ็ดแน่นอนผู้หญิงที่ใส่กระเป๋าสีชมพูเนี่ยเผ็ดแน่นอน
โอ้โห เรียกว่าพริกป่นโรยเลยล่ะใช่ไหม
อันนั้นแสบอ่ะ
อ๋อนั้นแสบเหรอไม่ได้เผ็ดธรรมดา
เสร็จนี่ปุ๊บนี่ร้อนเลยนะ
โอ้โหนี่มันคุยเรื่องอะไรกันนะเนี่ย
ไม่ใช่รายการหยีเหลาวันพฤหัสบดีสีส้ม
เออ
เอาสีเขียวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสีเขียวก่อน
อะไรอ่ะ
มันพุธอะ
สีเขียวก่อนนี่เป็นคนแบบ
เอออังคารสีชมพูอะไร
เอาวันพุธวันพุธสีเขียว
สีเขียวนะครับสีเขียวสีใบไม้นะครับสีเขียวหรือสีใบไม้เนี่ยของพวกนี้จะพูดถึงผลกำไรธุรกิจได้ด้วยนะครับ
เออ อ่าผล
พูดถึงความ
อืม
กำไร
ประนีประนอมนะครับแล้วก็
เออความพอไหม
จะพูดถึงการดูแลเอาใจใส่ด้วยครับครู
อ๋อ
บางคนเนี่ยเราอยากเรียกร้องสามีอยากเรียกร้องแฟนภรรยาตัวเองให้มาดูแลเอาใจใส่เรา
อืม
เราควรจะใช้กระเป๋าสีเขียวถ้าเป็นผู้ชายใช้กระเป๋าใบเล็กก็ได้เป็นกระเป๋าสตางค์สีเขียวเป็นหนังแบบนี้แต่สีเขียวก็ได้
อ่า อ๋อ อืม
คุณก็จะได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีแต่ถ้าเราเป็นผู้หญิงอยากได้รับการดูแลใจใส่จากสามีเป็นอย่างดีใช้กระเป๋าสีเขียวก็ทำให้ได้เขาก็จะมาดูแลคุณเป็นอย่างดีด้วย
อ่า อ่า ปนเปลือ
และ <laughs> มันจะทำให้คนรู้สึกแบบไม่ปากร้ายมากขึ้นไม่ปาก
อืม
ร้ายมากขึ้นอะไรเงี้ยนะสำหรับใครที่ชอบสีเขียว
เนาะเห็น งั้นต้อง เออ
ชอบดูแลคนอื่น
อ่อนโยน
อ่อนโยนมากแล้วก็จะ
อืม
อืม
ได้รับการดูแลปฏิบัติอย่างดีจากคนใกล้ตัวใกล้ชิดของเขาด้วย
อ่า
สุดสีนี้
อาจารย์คะแล้วที่เขาพูดว่าสีเขียวเหนียวซับเนี่ยมันเกี่ยวไหมว่าแบบ
เหนียว
เออแล้วเป็นยังไงคะ
อ่า
สีเขียวเหนียวซับก็คือเวลาเขาไปคุยกับใครอย่างเงี้ยเวลาครูเขาไปคุยกับใครใส่เสื้อสีเขียวเนี่ยเขาก็สามารถประสบความสำเร็จ
อ่า อ่าอ่า
อื
ได้ในวันนั้นมันเลย
ม
อ๋อ
ทำให้เขาประสบความสำเร็จในทุกเรื่องในที่เขาไปทำในวันนั้น
อ่า
แสดง
อ่า
เช่นกัน
ว่าเวลาเจรจาเวลาจะไปเจรจาไปอะไรเอาสีเขียวไป
เอาสีเขียวไป แล้วมันจะกลายเป็นว่าเหนียวซับนั่นแหละ
อืม อ่าพลังแห่งสีเนาะ
อ๋อ
พลังแห่งสีครับมัน
พูดถึง
อืม
มันมี
โดนสะกดจิตนิดนึง
ใช
มันโดนสะกด่จิตนิดนึงเหมือนกับร้านค้าที่เขาขายของไม่ดีหรือทำธุรกิจไม่ดีบางทีเขาจะสูตรง่ายๆก็คือเอาหญ้าเทียมไปปูหน้าร้าน
อ่าอ่า
ให้เกิดสีเขียวในส่วนนั้นก็จะทำให้
อ๋อ
อืม
ลูกค้าแบบรู้สึกว่าอยากเข้าร้านร้านนี้น่าเข้าจังเลยมัน
อืม
เออ
ดูแบบน่ารักเนาะอะไรเงี้ย
ไม่ว่าจะ ทำหมาไม่ ก็ อยากเข้าไปก่อน
<laughs> ผมว่าไปเปลี่ยนเสื้อ
เอาเหรอ
ครับ
อ่ะวันต่อไปจะเป็นพฤหัสก็จะสี
วัน
สีส้ม
สีส้มสีส้มสีอิฐสีน้ำตาล
แสด สีส้ม สีอิฐอย่างนี้ได้ไหม
สีไม้นี่ได้หมดเลย
อ๋อได้หมดเลย
สีส้มสีอิฐ
น้ำตาลอย่างนี้
สีน้ำตาลนี่ได้หมดเลยนะครับ
อืม นี่อย่างนี้
อืม
แบบนี้ก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้
อ๋อที่เป็นตัวอย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อสีเขาให้
นี่แบบนี้ได้หมดเลยนะครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า
สีแบบนี้จะพูดถึงคนอุปถัมภ์จำไว้
โอ้
อ
เลยืแปล
ม
คนอุปถัมภ์
ว่าชีวิตจะมีโอ้โหดูตาเหลือกกันทุกคนเลย โอ้โหแบบโอ้โหขึ้นมาเลยโอ้โหขึ้นมาจัง
อยากหาคนอุปถัมภ์
ไม่หวังพึ่งตัวเองละ ตรงนี้ไม่หวังพึ่งตัวเอง
ไม่ใช่ครับครูไม่ได้ไม่หมายความว่าไม่หวังพึ่งตัวเองคือคนเราในชีวิตอะบางทีการมีคนมาอุปถัมภ์เรามีคนมาเอ็นดูเรามันดีนะมันดีมันได้เปรียบนะ
อ่า มันก็ อ่า มันหายเหนื่อย
มันเป็นสีของเด็กเส้น
อ๋อเด็กเส้น
อืม
เด็กเส้นหมายถึงว่าไปไหนก็ผู้ใหญ่ก็จะรักไปไหนคนก็จะเอ็นดูไปไหนคนก็จะรู้สึกแบบอยากช่วยเหลืออยากให้การแบบอยากให้การสนับสนุนเขาอะสีน้ำตาลนะ
อ่าอ่าอ่า อืมอืม อ่า อ่า สีน้ำตาล
สีนี้นะสีนี้นะได้หมดเลยคุณจะได้รับการเอ็นดูจากผู้ใหญ่ทั้งหมด
อืมอืม อ่าอ่า
คนที่ใช้กระเป๋าสีน้ำตาลส่วนใหญ่ชีวิตค่อนข้างที่จะมั่นคงแล้วก็เหมือนแบบมีความ
มีคน
รวยอยู่ในหน่อยแล้วก็แบบ
อ่า
ไม่ตกไปกว่านี้แล้วอะไรเงี้ย
มีคนคอยดึงคอยช่วยอยู่เสมอ
อยู่เสมอครับ
อืมอยู่เสมอ
แล้วก็รูปทรงก็ไปว่ากัน
รูปทรงก็
ว่าอยากได้แบบไหน
ไปแมทกันในEP แรกที่เราเคยนั่น
อ่าใช่
ใช่ใช่6วันศุกร์สีฟ้า
นะ สี
นี
นี่สี่ฟ้านี่ครูนี่สีฟ้า
ฟ้า เออฟ้าน้ำเงินได้หมด
อันนี้ก็ฟ้าน้ำเงินได้ใช่ไหมคะ
ฟ้าน้ำเงินได้หมดเลยได้หมดเลยนี่ฟ้าน้ำเงินแบบนี้ครับครูแบบนี้
ฟ้า เออ turquoise
อันนี้เสริมเสน่ห์ให้ครูหน่อย
อืมอย่างนี้
อันนี้ พวกนี้ เป็นสีฟ้าหรือสีน้ำทะเลพูดถึงเงินทองและความรักเล
อ๋อจำได้
อ่
ย
ความรักอาจารย์
านี่
เพราะฉะนั้นเป็นสีที่จะส่งเสริมทำให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วย
บอก
อืม
หาเงินง่ายด้วยเป็นที่รักของคนทั่วไปด้วย
อืม อืม
ไปไหนคนก็รักด้วยแฟนรักแฟนหลงก็ต้องสีฟ้าเนี่ยแหละครับผมบอกเลย
อืม
อืม
ใช่
อืม
จะเป็นสี basic ที่คนเขาจะชอบเล่นกันนะ
ก็
ฟ้าน้ำเงินใช่ไหมฮะ
ฟ้าน้ำเงินก็จะเป็น
สีสบายตาอะไรอย่างเงี้ย่
คน ใช อืม
พวกนี้จะทำให้คนรักคนหลงและจะได้เงินได้ทองง่าย
แสดงว่าเด่นเรื่องเมตตามหานิยม
มาก
อ่า
อืมอืม
มากมากเอาโอเคสีฟ้าต่อไปสีอะไร
อ่ะ
วัน
ก็ต้องเป็นม่วงเหรอฮะ
เสาร์
อันนี้จะเป็นม่วงเหรอ
สีม่วงครับสีม่วงสีม่วงก็ได้ครับ
ใช่ไหม
สีม่วงถ้าเป็นกระเป๋าคนจะไม่ค่อยเล่นกันเท่าไหร่เนาะ
ครับสีม่วง
ก็มีบ้างอ่ะ
มันจะมีสีม่วงเป็นเหล็กสีม่วงหรือออกโทนดำก็ได้ครับใช่แบบนี้ก็ได้ครับแบบนี้ก็ได้
เออ
ม่วงนี้คือใช้
อันนี้มันออกกรมท่าปะ
ออกม่วงครับ
ออก
ม่วงเทา
ม่วงม่วง
ต้อง
ม่วงใช้
เทา
เห็น
แล้วเป็นยังไงคะ
ม่วงใช้เนี่ยส่วนใหญ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องอำนาจบารมีที่ตัวเองมีครับ
ๆอืม
อืม
ส่วนใหญ่อยากจะเอาชนะคนอื่นอยากจะแบบว่าให้ทุกคนฟังอยาก
อืม
จะให้ใครเชื่อฟังอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ผมฟังหน่อย
อุ้ยเหมาะกับครูเจี๊ยบเลยเนี่ย
ฟัง
เหมาะกับครู
เออ
ครับ
เจี๊ยบเลย
เหมาะสำหรับจะให้คนฟังเชื่อฟังหรือคนแบบนับถือเรา
อ่
อืม
แล้วพูดคำเดียวรู้เรื่องอะไรเงี้ยไม่ใช่พูดสองรอบสามรอบไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยลูกน้องเกรงกลัว
า อ่าอ่าให้ อืม
สีม่วงแปลว่าอำนาจบารมีให้ไปใช้ซะ
อืม อ๋ออำนาจบารมี
โหดนะครับ
หมดและแต่
สีดำ
อ่ะสีดำที่ไม่ได้มีในวัน
สีดำ
ไม่มีในวัน
แต่ว่า
มีครับสีดำเนี่ยเรียกว่า พุธกลางคืน
อ๋อพุธกลางคืน
อ๋อ
เรียกว่าสีราหูเราจะเรียกแบบนี้ก็ได้นะครับสีดำทั้งหมดเลยนะ
อ๋อ
จริงๆเป็นสีแบบ
ครับคุณครู เป็น
เบสิกเลยว่าคิดอะไรไม่ออกก็สีดำไว้
ใช
แบบนี้นะครับ
ก่อน
่ดำ
เป็นสีที่พูดถึงโชคลาภล้วนๆเลยสีพวกนี้
เออ
ใช้สีดำแล้วมีโชคลาภนะคะ
เพราะดำเนี่ยขายถ้าในวงการกระเป๋าดำมันก็จะขายดีที่สุด
ขายดีสุด
ดีที่สุดใช่ไหม
อืมขายดีที่สุด
สีดำจะเป็นสีแห่งโชคลาภเป็นสีแห่งความสำเร็จบางอย่างแบบอยากได้อะไรก็จะได้ในสิ่งนั้นนะครับสมปรารถนาสีดำจะเป็นสีแห่งความสมปรารถนาเลย
มาก
อืม
แต่อาจจะไม่ได้ระบุเจาะจงมากขนาดนั้นนะครับ
นะฮะ
แต่คนใช้ก็จะมีความแบบ ค่อนข้างที่จะดื้อหน่อยคนที่ใช้กระเป๋าสีดำ
หัวดื้อ
ดื้อแล้วก็อาจจะไม่ค่อยฟังใครเท่าไหร่แล้วก็มีความแบบเป็นตัวของตัวเอง
เอ อ อืมอืม
ชอบเป็นนายตัวเองนั่นคือสีดำนะครับแต่บอกเลย้ว่ามันคือโชคลาภล้วนๆแบบนี้เรียกโชคลาภมาก
โอ อืม
เข้าท่านะครับสีดำนี่คือโชคลาภเลย
อืม
ขออีกสี
อืม
มีอีกสีหนึ่ง
ทองกับเงินนะ
สีขาว
มีสีทองกับสีขาว
เออ
โอเคสีทองก่อน
อ่า
เรามีสีทองไหม
นี่
นี่อ๋อเรามีสีทองใบหนึ่งโอเค
สีทอง
ขอโทษครับโอเคสีทอง สีทองผมเคยบอกใน EP ที่แล้วแล้วว่าทองแปลว่าความสุขสบายเพราะนั้นคนที่ใช้กระเป๋าสีทองก็แปลว่าชีวิตมักสุขสบายไม่ต้องทำอะไรเอง
มั่งคั่งมั่งคั่งเนาะ
มั่งคั่งมากครับมั่งคั่งมาก
อืม ก็บ่งบอกอยู่แล้วเนาะ
อืม
ว่าไม่ต้องทำอะไรเองชีวิตสุขสบายมากๆครับ
อย่างคนจีนเลยจะชอบแดงชอบทองอืม
อ๋อใช่ใช่
มาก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 อันนี้เป็นสีแห่งความสุขสบายเพราะฉะนั้นชีวิตเขาจะสุขสบายมากๆมันดีสำหรับคนที่ไม่ต้องทำหากินก็ได้นะ <laughs> มีคนเลี้ยงดูปูเสือ
อืม
โอ
แต่อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่ขยันแล้วก็ทำมาหากินนะครู
้ อ๋อเหรอ
<laughs> อย่างครูเนี่ย
ซื้อสีทองแล้วผมไปนอนเฉยๆได้ไหมเนี่ย ผมรู้สึกขี้เกียจเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยผู้หญิงบางคนจะชอบรองเท้าสีทองสีนี้เลยเคยเห็นไหมรองเท้าสีทอง
อ๋อ
เล็บทอง
อืม
ดอกไม้
ดอกไม้สีส้ม
สีส้มอ๋อดอกไม้สีส้มอืม
ดอกไม้สีส้มพวกนี้เขาจะค่อนข้างที่จะชอบมากเพราะ
อ๋อ
อืม
ฉะนั้นคนพวกนี้ค่อนข้างที่จะรักสบายไม่ยอมให้ชีวิตของตัวเองตกระกำลำบากแน่นอน
อ๋อ อืม
แล้วก็สีอีกอันนึงก็คือสี
ขาวใช่ไหมฮะ
สี
ขาว
อ๋อสี
ขาว
โอเคสีขาวนะครับโทนสีขาว
ขาว
สีงาช้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ สีงาช้างสีขาวเนี่ยมันแปลว่าการเก็บทรัพย์สมบัติให้อยู่นะครับหรือการเก็บสิ่งนั้นให้คงอยู่
อืม
หรือมันแปลว่าถาวรหรือให้อยู่แบบถาวรตลอดไปครับ
อืม
ก็สมมุติว่าถ้าคุณเป็นกระเป๋าทรงถุงเงินถุงทองและเป็นสีขาวก็แปลว่าเงินทองที่คุณเก็บไว้จะอยู่แบบเหนียวมากคนที่ใช้กระเป๋าทรงนี้และสีขาวนะครูเดินไปไหนนะไม่ต้องไปคุยเท่าไหร่เหนียวเหนียวก็จะเหนียวหน่อยนะ
แล้วเป็นสีขาวด้วย จะ โอ้ ใช่ไหม เรียกว่านั่งกินข้าวด้วยกันไม่ควักเลยล่ะ
ไม่ควักเลยครับใช่ครับนี่พูดถึงใครไหมครับ
ใช่ไหม เช็ค บิลแล้วก็ลุกขอลุกไปเยี่ยวก่อนอะไรเงี้ยเนาะอืมใช่
ขาวกับเงินเหมือนกันไหมคะ
สีขาวสีเงินสีเดียวกัน
อ่าขาวกับเงินเหมือนกัน
ครับสีขาวกับสีเงินสีเดียวกันเลยแปลว่าเป็นการทำให้คงอยู่แบบถาวรโอเคไหมวันนี้
จริง โอ้สนุกมากเลย
เยี่ยมเลย
อาจารย์
ก็ลองไปหาซื้อดูหาซื้อมาใช้นะคะลองฟังของเราทั้ง3
ง่าย
EP แล้วก็ลองดูว่าตัวเองเหมาะกับอะไรแล้วก็
อ่า
ไปเลือกซื้อดู
ได้โอเค
โอเคแล้วเนี่ยแล้วสนใจเกี่ยวกับเรื่องอะไรพวกนี้ก็ติดตามติดตาม
ดูดวง อาจาร
อาจารย์ได้ที่ไหนนะฮะ
ย์เต๋อนะคะ
ที่
อาจารย์เต๋อ
หมอดูตาทิพย์นะคะ
หมอดูตาทิพย์
เปล่า
หมอดูตาปลาเหรอ
เออ
อาจารย์เต๋อหมอดูตาเปล่านะคะที่ช่องเพจว่า
อ๋อ
โหนพาเที่ยวก็ได้
โหนพาเที่ยวก็ได้
หรือเขียนว่าเทพตาเปล่าก็ได้เจอเหมือน
อ๋อเทพตา
ซึ่ง
กัน
เปล่า
อาจารย์สามารถดูดวงเรื่องอื่นๆได้ด้วยที่ไม่ได้เกี่ยวกับการใช้กระเป๋าใช่
ใช่
เออ
ไหมคะ
ใช่ส่วนใหญ่ผมจะดูเป็นบ้านซะมากกว่าเป็น
เออ อ๋อ
โหงวเฮ้ง
ใช่
ห่วงซุย
โหงวเฮ้งไหมคะ
ฮวงจุ้ยครับ
อ๋อห่วงจุ้ย อ๋อห่วง
ทำไมเป็นคนแบบเนี้ย
ไม่
อยากให้อาจารย์ฝากถึงช่องให้เพื่อนๆลูกศิษย์เราได้ติดตามอาจารย์หน่อยนิดนึง
โอเค โอเคก็ไปติดตามผมได้นะครับที่โหนพาเที่ยวนะครับ Facebook โหนพาเที่ยวก็ได้
เออ
YouTube โหนพาเที่ยวก็ได้เหมือนกันนะครับ
เออ
แล้วก็ Facebook ส่วนตัวก็เทพตาเปล่าเนี่ยแหละเข้าไปได้ในนั้นจะมีผลงานผมเยอะแยะเลย
อืมโอเค
นะครับเข้าไปกดถูกใจแล้วก็ไปกดติดตามกันได้นะครับอันไหนชอบก็ไปแชร์
อ่ะ เออ
แล้วก็ของพวกเราด้วยนะครับที่เราทำ
เออ
แล้วก็เดี๋ยว
กระเป๋ากัน ด้วย
The Brand Bag
อาจารย์ก็เป็นอาจารย์สอนเกี่ยวกับฮวงจุ้ยด้วยใช่ไหมคะตรงนี้
ใช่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 ครับผมสอนมา
อ๋อ
เปิดสอนด้วย
ค่อนข้างที่จะยาวนานมากเลยนะค่อนข้างที่จะแต่คนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยรู้ก็คือไม่ค่อยรู้ครับ
เออ
งั้นก็ไม่ต้องให้รู้ต่อไปค่ะ
อ๋อ ลูกศิษย์จำนวนมากจำนวนแบบหนึ่งคนเลยล่ะ
ใช่ ใช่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 
โอ้โห
สมมติใครชอบเกี่ยวกับเรื่องการใช้กระเป๋าเกี่ยวกับการดูดวงอะไรอย่างเงี้ยก็ให้คอมเมนต์ไว้แล้วเราจะเชิญอาจารย์มาเป็น
โอเค
เดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวมา
แขกรับเชิญ
ผมไปตอบได้
ตอบเดี๋ยวมา
เอก
โอเค
ตอบ
อาจจะเป็น
โอเคเดี๋ยวมาตอบ
ในคอมเมนต์
ในเรื่องอื่นๆเนาะ
ได้ได้
ได้เดี๋ยวมา
การอาจ
ได้ได้
ตอบ
จะเป็นเรื่อง accessory
ได
โอเค้
นะถ้าใครชอบก็เดี๋ยวคอม
ได้ได้ได้
ได้
เมนต์ให้หน่อยอาจจะเป็น accessory ใช้อะไรดีอะไร
โอเค
เออได้
เงี้ย
วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้
ได้ได้ เอาไว้เท่านี้
ค่ะ
เนาะโอเคครับเพราะว่าสวัสดีครับ
โอเคไปเจอกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดี
คอแห้งไปหมดแล้ว